สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมเจ้าฟอร์ดครับฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ครับขนาดหนึ่งร้อยสิบแรงม้าครับ คันนี้แหละครับใหญ่ที่สุดครับแถวบ้านฟอร์ดคันนี้ก็เคยลงคลิป ที่เสียมืดเคยไถนะครับ วันนี้ก็พี่ชายครับ มาไถครับ เลยจัดให้ดูครับ ออกจะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากันฟอร์ดนิวฮอลแลนด์คันนี้ก็เป็นรถเก่านอกนะเป็นรถเก่านอกนะครับ โอ้ฝุ่นไหลครับพี่น้อง เป็นรถเก่านอกครับฟอร์ดคันนี้ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์คันนี้ ผมก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่า ทำไม เครื่องมันเล็กจัง ก็เป็นเครื่องขนาดสี่สูบครับไม่ใช่หกสูบครับ เครื่องสี่สูบก็แรงได้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่แรงม้าของมันครับ คันนี้ก็สี่สูบก็ร้อยสิบแรงม้านู่นแหละครับฟอร์ดคันนี้ถือว่า ทนมากๆนะครับ เพราะว่ารถไถในบรรดาฟอร์ดนี่ก็คันนี้คันหนึ่งแหละครับที่เสียมืดบอกว่าทนครับ และแข็งแกร่งครับ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ใช่เสียมืดครับพี่ชายครับมาไถแทนครับวันนี้ ไถไล่ให้เท่าแก่ครับ พันสาม ซี เอ็ม พี ครับใบยี่สิบหกครับ นี่แหละครับฝุ่นกระจายครับฝนไม่ตกมา เกือบ สองอาทิตย์แล้วครับ แต่ดินยังชุ่มฉ่ำอยู่นะครับไถเข้าดีครับเป็นดินทรายครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะ เกือบห้าสิบเซนครับน่าจะได้ครับ แรงดีใช้ได้ครับ นี่แหละครับฟอร์ดขนาดร้อยสิบแรงม้านะครับไม่ใช่ธรรมดาครับ รุ่นใหญ่เลยครับในหมู่บ้านครับ ถ้าคิดกันก็ไร่ละสี่ร้อยนะครับ ค่าคนขับนี่ก็วันละสี่ร้อยครับวันละสี่ร้อยครับค่าคนขับครับ ถ้าไถเป็นไร่ก็ไร่ละสี่ร้อยครับเหมือนกัน วันนี้ก็จัดภาพบรรยากาศตอนรอบบ่ายๆครับให้ดูครับ หลังจากว่างจากภารกิจแล้วครับ นานๆทีได้จัดรถใหญ่ๆให้ดูครับ ในตระกูลฟอร์ดครับ คันนี้แต่ก่อนก็เป็นเกียร์อยู่ด้านข้างนะครับ แต่ว่า เกียร์ด้านข้างมันจะพังบ่อยครับ เลยมาเปลี่ยนเป็นเกียร์กลางครับ ก็เลยสุดจัดเลยครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์กลางก็เลยถือว่าทนนะครับถ้าเปลี่ยนมาเป็นเกียร์กลางครับ ถ้าเป็นรถไถฟอร์ดนะครับ รุ่นอื่นผมก็ไม่รู้ครับ แต่ถ้าเป็นรถไถฟอร์ดถ้าเป็นเกียร์กลางนี่สุดยอดเลยครับ ด้านหน้าก็ถือว่าใหญ่นะครับบึกบึนดีครับ ยางด้านหน้าก็เป็นยางขนาดใหญ่นะครับ ดูดิครับใหญ่มากๆครับ ใหญ่ดีครับแรงดีด้วย นานๆทีได้จัดรถใหญ่ให้ดูครับ สุดจัดเลย โอ้แห้งครับพี่น้องฝุ่นกระจายครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆต่างๆนะครับที่ให้คำแนะนำครับ ขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี หลายท่านครับที่โทรเข้ามาสอบถามครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่คอยให้กำลังใจ กันตลอดเรื่อยมาครับ ฝุ่นกระจายครับ ถ้าเป็นรถเก่านอกแบบนี้ถือว่าแข็งนะครับ ผมการันตีให้เลยครับ ถ้าเป็นรถเก่านอกมาใช้ที่เมืองไทย ใช้กันยาวๆเลยนะครับ อย่างรถคันนี้ก็ซื้อมาได้หลายปีแล้วนะครับ สำหรับนิวฮอลแลนด์คันนี้ครับ ขนาดหนึ่งร้อยสิบแรงม้าครับ แต่ว่าสติกเกอร์นี่ไม่อยู่แล้วครับไปหมดแล้ว แต่ว่าความทนความบึกบึนก็อยู่ที่เขานี่แหละครับ เสียงเทอร์โบก็อย่าออกนะครับ แต่ว่าก็ออกไม่แรงครับ มันก็ ไม่ใช่ท่อซิ่งนะครับถึงจะออกแรง แต่ว่าก็พอบ่งบอกครับว่ารู้ว่ามีเทอร์โบครับคันนี้ แรงดีนะครับ รถใหญ่ๆอย่างนี้นานๆทีได้จัดให้ เอฟ ซี ท่านได้ดูแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่รถเล็กแล้วครับ นานๆทีได้ใจรถใหญ่ก็จัดให้ดูนานๆครับ วันนี้ก็ไถไร่ครับหลุมตออ้อยเก่าทิ้งครับ ตออ้อยเก่าก็อยู่ที่ประมาณตัดไปสามครั้งแล้วครับ เลยไถทิ้งเพื่อไว้ปลูกใหม่ครับ ค่าเชื้อเพลิงก็วันละพันนุ่นเลยครับ เพราะว่ารถใหญ่ก็ต้องกินตามใหญ่ครับ รถเล็กก็กินตามเล็กครับ นี่นะครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน อยากให้ดูการทำงานของฟอร์ดครับ รุ่นใหญ่ครับ โอ้ รอยขี้ไถนี่ไม่ต้องบอกเลยพี่น้อง สุดจัดเลย สาดดีมากครับ รถใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แรงดีนะครับ นี่แหละครับที่ผมว่ารถมันใหญ่แรงฉุดลากมันได้ครับ มันก็เลยไถเข้าลึกแบบนี้แหละครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือกินน้ำมันครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ฝุ่นกระจายครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ดูดิครับ ไงง่องพี่น้อง เดี๋ยวเกือบไม่เห็นรถไถแล้ว ก็ถือว่าหางสามก็ถือว่าสาดดีอยู่นะครับ ใช้ได้เลยครับ โอ้ยก็ยังถือว่างามอยู่นะครับ ดูดิครับ ได้ไถทิ้งหมดครับ อ้อยตอแรกก็เป็นต้นทุนครับ แต่ว่าถ้าตอสองตอสามมาก็ เป็นกำไรครับ ตอที่สี่ก็ไถทิ้งครับ เพื่อไว้ปลูกใหม่นะครับ วันนี้ลูกพี่ก็ มารับจ้างเถ้าแก่ครับมาขับเป็นรายวันครับ แต่ว่าถ้าจ้างเป็นรายวันไถแบบนี้ก็จะถูกกว่าค่าดันดินนะครับ ถ้าเป็นรถไถที่ใช้ดันดินก็วันละห้าร้อยนู่นแหละครับ เจอแม่ลังล้วนๆครับ เจอแม่ลังครับ และก็ใบอ้อยเก่าครับ หางของ ซี เอ็ม ที ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ สำหรับหน้างานที่ โหดๆครับ ใบก็ใบก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็ดูที่ใบด้านหลังแล้วก็ ใบใหม่ๆอยู่นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ